เปาโล โคเอโย นักเขียนผู้แจกจ่ายความคิด เปาโล โคเอโย เป็นนักเขียนชาวบราซิล ที่อาจจะไม่ได้ดังที่สุด และไม่ได้รวยที่สุด แต่งานของเขาได้รับการเผยแพร่ไม่น้อยหน้าใครทั้งสิ้น และคงไม่ผิดหากจะกล่าวว่า เปาโลเป็นนักเขียนขวัญใจผู้อ่านทุกเพศทุกวัย เมื่อดูจากจำนวนผู้ติดตามใน Twitter ที่มีมากถึง เก้าจุดหก ล้านคน The Alchemist หรือขุมทรัพย์สุดปลายฝัน ฉบับภาษาไทย เป็นหนังสือที่ดังที่สุดของเขา จากภาษาโปรตุเกส ซึ่งเป็นภาษาต้นฉบับ ณ วันนี้หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลมากกว่า แปดสิบ ภาษา และเป็นหนังสือที่มีการพิมพ์ซ้ำมากที่สุดเล่มหนึ่งของโลก ขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเล่ม ทว่าตอนตีพิมพ์ครั้งแรก สำนักพิมพ์ที่ได้ลิขสิทธิ์ พิมพ์แค่ เก้าร้อย เล่มเท่านั้น และไม่คิดจะพิมพ์เพิ่ม เพราะมองว่าไม่ใช่หนังสือที่ขายได้ จนกระทั่งอีก สองสาม ปีต่อมา เมื่อเปาโลออกหนังสือเล่มใหม่ The Alchemist จึงได้รับการพิมพ์ซ้ำ และโดยที่ไม่ได้ทำการตลาด ไม่มีโปรโมชั่น ยอดขายของหนังสือกึ่งนิทานขนาดบางเล่มนี้ ก็ค่อยๆทะยานขึ้น จากอิทธิพลของการบอกกันปากต่อปากเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ปัจจุบัน เปาโลโคเอโย มีงานเขียน สามสิบ เล่ม นอกจากหนังสือแนวอัตชีวประวัติ สาม เล่ม ที่เหลือเป็นนวนิยายที่แฝงหลักปรัชญาและการตีความ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นในงานของเขา เคยมีนักข่าวถามว่ามีแนวคิดหลักอย่างไรที่ต้องการสื่อสารกับคนอ่าน เปาโลตอบว่า ผมคิดว่าปรัชญาเป็นสิ่งที่มีชีวิต และการตีความจะเปลี่ยนไปตามความต้องการในส่วนลึกของเราเอง แต่ถ้าให้ประมวลผลจากงานเขียนทั้งหมด สารที่ผมอยากบอกกับคนอ่านก็คือ จงสร้างตำนานชีวิตด้วยตัวของคุณเอง จงพร้อมจ่ายราคาความฝันของคุณ หมั่นสังเกตลางบอกเหตุที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จงปลูกด้านที่อ่อนโยนในตัวคุณขึ้นมา และจงกล้าที่จะแตกต่าง เปาโลเชื่อว่าการสร้างตำนานชีวิตของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเป็นสิ่งที่เขาอยากกระตุ้นคนอ่านมากที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่จะปฏิเสธความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง โดยให้เหตุผลว่า ฉันไม่มีวันทำได้ หรือไม่ก็กลัวว่าถ้าทำได้ ชีวิตฉันจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบที่ไม่เคยรู้จัก ทั้งๆที่ถ้ากล้าออกเดินทางเสียอย่าง ไม่ว่าใครก็ขวางทางไม่ได้ ซึ่งเปาโลยืนยันข้อคิดดังกล่าวด้วยตำนานชีวิตของเขาเอง เปาโลโคเอโยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล อันที่จริง เปาโลอยากเป็นนักเขียนมาตั้งแต่เล็กๆ ทว่าเมื่อนำความฝันไปเล่าให้แม่ฟัง แม่กลับบอกให้เขาล้มเลิกความคิด และบอกเขาว่าไม่มีใครในบราซิลจะอยู่รอดได้ด้วยการเขียนหนังสือ ตั้งแต่อายุ สิบหก จนถึง ยี่สิบ เปาโลต้องเข้าออกโรงพยาบาลจิตเวชถึง สาม ครั้ง ซึ่งทุกครั้งพ่อแม่เป็นคนพาไป เพราะอยากให้ลูกชายเปลี่ยนความคิด เปาโลเลือกเรียนกฎหมายในระดับมหาวิทยาลัยตามคำแนะนำของพ่อแม่ แต่เรียนได้เพียงปีเดียวก็เลิก หลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตแบบแฮปปี้และเดินทางไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่อเมริกาใต้ อเมริกาเหนือ ยุโรป และเมื่อกลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง เขาก็หันมาเป็นนักแต่งเพลง เขียนบทความลงนิตยสารใต้ดิน เขียนบทและกำกับละครเวที เป็นต้น ลักษณะงานของเขาแสดงออกถึงจุดยืนทางการเมืองที่เรียกร้องในสิทธิและเสรีภาพอย่างชัดเจน ในขณะนั้น รัฐบาลเผด็จการที่ปกครองบราซิลมายาวนานถึง สิบ ปีมองว่า งานของเปาโลเป็นภัยต่อประเทศ จึงจับเขาเข้าคุก อย่างไรก็ตาม เมื่อออกจากคุก เขาก็ยังทำงานขีดขีดเขียนเขียนต่อไป ซึ่งแม้จะทำรายได้ได้ดี แต่เขาก็ตระหนักว่ายังไม่ใช่การเขียนหนังสือในแบบที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด เปาโลจึงตัดสินใจเดินออกจากชีวิตเดิมๆ และตั้งต้นเขียนหนังสือในแบบที่เขาฝัน ทว่าไม่ประสบความสำเร็จในทันที ชื่อของเปาโลโคเอโยเริ่มเป็นที่รู้จักของนักอ่าน หลังจากที่เขาตีพิมพ์เรื่อง The Pilgrimage ซึ่งเป็นการบอกเล่าประวัติชีวิตของเขา ผนวกกับแนวคิดที่เกิดขึ้นขณะเดินเท้าเป็นระยะทาง ห้าร้อย ไมล์ บนถนนสายซานติอาโกเดคอมโพสเตลา จากบราซิลไปจนถึงสเปน และเมื่อ The Alchemist ได้รับการพิมพ์ซ้ำ เขาก็กลายเป็นนักเขียนชาวบราซิลที่โด่งดังที่สุดในโลกวรรณกรรม ด้านชีวิตส่วนตัวนั้น เปาโลใช้ชีวิตแต่งงานอย่างเป็นสุขกับคริสติน่าโอทิซิกามานานกว่า สามสิบ ปี เปาโลและภรรยาเป็นคนชอบทำการกุศล ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เขาได้ก่อตั้ง The Paulo Coelho Institute เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่เด็กยากจน และผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการเงิน ปัจจุบันสถาบันแห่งนี้ดูแลเด็กๆกว่า สี่ร้อย ชีวิต และในปีคศ สองพันเจ็ด เขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำสารสันติภาพขององค์การสหประชาชาติ เปาโลเชื่ออย่างสุดใจว่า มนุษย์เกิดมาเพื่อแบ่งปัน ไม่ว่าได้อะไรมา เราจำเป็นต้องแบ่งปันสิ่งนั้นให้คนอื่นด้วย มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นภาระของเราในที่สุด แต่ถ้าแบ่งปันทุกคนก็จะได้ประโยชน์ และเผลอๆผู้ให้จะได้มากที่สุดด้วย ยกตัวอย่างตอนที่ The Alchemist ฉบับภาษารัสเซียวางขาย ในปีแรกขายได้เพียงไม่กี่พันเล่มเท่านั้น แต่หลังจากโพสต์หนังสือทั้งเล่มลงในอินเทอร์เน็ต ยอดขายก็ทะลุถึงหมื่นล้านเล่ม ภายในเวลาเพียงสามปี จนถึงวันนี้ เปาโลก็ไม่เคยคิดจะปกป้องลิขสิทธิ์ของตัวเอง และแม้ว่าเขาจะชอบโพสต์หลายๆบทของหนังสือเรื่องอื่นๆ ให้คนคลิกเข้าไปอ่านได้ฟรี แต่เขาก็เป็นนักเขียนขายดีที่ขายหนังสือได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเล่มทั่วโลก ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ แม้ว่าเปาโลจะมีอายุถึง หกสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่กลับชอบเล่นอินเทอร์เน็ตมาก เขาเริ่มต้นเขียนเว็บบล็อก เพราะอยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ร่วมกับคนทั่วไป และอยากกระตุ้นให้คนที่ชื่นชมเขาหันมาใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ ทุกวันนี้เปาโลเป็นบล็อกเกอร์ที่อัปเดตบล็อกอย่างสม่ำเสมอ และเขามักใช้เวลาในการเล่น Facebook และ Twitter ด้วย ส่วนด้านการเขียนหนังสือนั้น จนถึงวันนี้เปาโลโคเอโยก็ยังคงนำเสนองานที่มีพลังและให้แรงบันดาลใจได้อย่างต่อเนื่อง ราวกับไม่มีวันสิ้นสุดเลยทีเดียว เวลานี้สะพานอื่นกำลังพังทลาย ไม่ว่าจะสะพานเศรษฐกิจ การเมืองหรือสังคม มีเพียงสะพานเดียวที่ยังคงดำรงอยู่ได้ นั่นคือสะพานวัฒนธรรม ผมอาจไม่เข้าใจระบบการเมืองของคุณ ไม่เข้าใจศาสนาของคุณ แต่ผมเข้าใจเรื่องเล่า ภาพวาด ดนตรี และการเต้นรำของคุณ ดังนั้นผมจะใช้สะพานนี้ข้ามไปหาคุณ และมันเป็นความรับผิดชอบของผมในฐานะนักเขียนที่จะทำงานให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้สะพานนี้พังทลายลงไป
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks